เอ้ย ไม่น่าจะไปพลาดท่าเสียทีเขาง่ายๆอย่างนั้นเลย
แหมแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำจริงอ่ะผู้หญิงเขาจะกล้าโวยวายเหรอคะคุณย่าขา
แต่ถ้าหากว่าทำจริงนะ ถึงว่าจะเมายังไงก็ตามมันก็ควรจะรู้ตัวสิว่าทำอะไรลงไป
อ่ะแล้วทำไมเขา
เยนี นี่แกไม่รู้เลยเหรอว่าพี่เราน่ะ เขาเนื้อหอมแค่ไหน
แหละ เหม็นจะตาย
หมดกัน ที่คิดหวังเอาไว้
อะไรล่ะคะ
ช่างเถอะ วาสนามันไม่มีก็ช่างมันเถอะ
อะไรคุณย่าว่าฉันหนาวฉันหนาว
คุณย่าคะ ย่าเรียกแก้วเหรอคะ
นี่แก้ว
คะ
แกพอจะรู้ไหมว่าไอ้สามสาวพี่น้องที่ร้านเหล้าตาสิงห์ทองน่ะนิสัยใจคอมันเป็นยังไง
อุ้ยรู้สิคะคุณย่าไอ้บ้านนั้นน่ะนะคะไม่มีใครเขาคบหรอกค่ะเพราะมันโกงมาเป็นที่หนึ่งแล้วโกหกเป็นที่สองค่ะ
โกงยังไง
อ้าวคุณย่า ก็โกงที่ดินยังไงล่ะคะที่ดินของใครต่อใครนะคะมันโกงหมดเลยค่ะนิดก็เอาหน่อยก็เอาถามว่าเจ้าของเขารู้ทันนะคะคุณย่ามันก็งอแงโน่นงอแงนี่ แล้วอีแม่มันค่ะคุณย่าเปิดร้านขายของในหมู่บ้านให้ลูกสาวเนี่ยนะคะมาเป็นดาราค่ะคอยเรียกไอ้พวกหนุ่มๆมานะคะ แต่เขาว่ากันว่ามันเหมือนซ่องมากกว่าค่ะ โอ้โห แล้วยิ่งอีลูกสาวคนโตนะคะชื่อนางทองประสีเหมือนดาวยั่วเลยค่ะคุณย่า ข้างนอกเนี่ยนะคะมันสวยแต่ว่ามันเน่าข้างในค่ะเขาลือกันนะคะคุณย่าว่ามันเนี่ยนะคะเหมือนกับนางดาวยั่วมันมั่วกับผู้ชายนะคะคุณย่า
เอาละเอาละพอแล้วเวียนหัว
คุณย่าถามทำไมเหรอคะ
ฉันก็อยากรู้จักไว้บ้างนะสิ อีกไม่กี่วันเขาจะมาดองเป็นสะใภ้บ้านนี้ละ ย่าสงสารแกเหลือเกินตาทิศ มันเป็นความผิดของใคร
นี่แหละนะ เขามีแต่คนกินเหล้า เดินปล่อยให้เหล้ากินคน ถ้าไปน้อยตอนแล้วก็เตะสักป้าบ
ก็จะเตะตอนนี้ก็ได้นี่หว่า
โอ้โหนาย <laughs> ไอ้ต้อยก็พูดไปงั้นละนาย ใคร <laughs> จะกล้าเตะนายแล้ว พี่เนี่ยเสียดายอ่ะไม่อยากให้นายมีเมียงั้นเลย
ทำไมวะเขาไม่ดีมากหรือไงวะ
โธ่นาย ผู้หญิงดีๆไหนจะกล้าจับผู้ชายหน้าด้านๆอย่างนี้ล่ะนาย ก็เคยบอกแล้วว่าอีเนี่ยมันเอวไว นายก็ไม่เชื่อ
ฉันต้องหาวิธีแก้ไขวะ
<laughs> นายพูดดีกว่า พอเล่าเข้าปากนายก็หมดท่า
ฉันสัญญากับตัวเองแล้ว ว่าต่อไปเนี่ยจะไม่แตะเหล้าอีกตลอดไป
นั่งสัญญาตรงนี้ก็ได้แล้วนี่นายจะลุกไปไหน
ไปส้วมปวดฉี่
โอ้โห ชี นั่งตรงเนี้ยนั่งตรงนี้เลย คุณนี่เขาเตรียมมาโถนฉี่ให้นายแล้ว และนายนะไม่ต้องอายไอ้ตอสหรอก <laughs> ไอ้ตอสอ่ะเห็นหมดแล้วเครื่องในนายเป็นยังไง
เห็นคนเดียวก็ยังดีวะ
<laughs> โอ้ยเอ้ยคนเดียวที่ไหนละนาย <laughs> คุณย่านะสั่งให้คุณเนี่ยถอดเสื้อถอดกางเกงแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวทุกซอกทุกมุม <laughs> ไอ้ตอนนะผู้ช่วย คุณนี่เช็ดตัวคุณย่ายืนคุม
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องหาหรอกนายโอ้โหนี่ไม่ต้องทำตาโตงั้นหรอกนี่คุณเนียนะตอนนั้นนะตาโตหูยิ่งกว่านายอีก
เฮ้ยไอ้ต๊อดจะไปไหน
ไม่ได้ก็จะไปเอาน้ำมาเช็ดตัวให้นายสิ
ดีไปเร็วๆเลยฉันไม่อยากให้คุณย่ากับคุณนีมาทำให้ ไปเร็วๆเลยเร็ว
เร็วๆเลยเหรอจะช้าไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่ทันแล้วนายคุณย่ามาแล้ว
เป็นไงเป็นไง หน้าตาสดใสขึ้นเยอะนี่นะ อย่างนี้ค่อยยังชั่วเดี๋ยวดูก่อนสิ โอ้ ตัวยังอุ่นจัดอยู่เลย
ใช่ครับคุณย่าครับอย่างนี้ยังอาบน้ำไม่ได้ครับต้องเช็ดตัวอย่างเดียวครับเช็ดตัวครับ
แหมแน่นอนอยู่แล้วเอาเยนีแล้วเช็ดตัวให้พี่เขาเลย เป็นอะไร นี่ตอน
ครับคุณย่า
ไปบอกแม่แก้วนะว่าให้ต้มกระท่อมให้หลานข้า
ได้ครับคุณย่าครับ
เออไป อะไรแล้วถอดเสื้อถอดกางเกงด้วยเอาสิลูก อ้าว เออ อืม อืม เออ
คุณย่าครับคุณย่าครับ
อืม
ท่านผู้ว่ากับคุณนายมานะครับ
เหรอ
ครับ
เออ
คุณแม่ทำอย่างนี้นะไม่ถูกนะคะ
ฉันทำอะไรผิดเหรอแม่วิไลล่ะ
ก็คุณแม่ปล่อยให้เยนนีไปดูแลเอาใจใส่ตาอาทิตย์น่ะจนถึงเนื้อถึงตัวขนาดเนี้ย
ในอาทิตย์น่ะเป็นไข้ ไม่สบายตัวร้อนจัดฉันก็ให้ดารุณีไปเช็ดตัวให้แล้วเป็นยังไงแล้วตอนนั้นฉันก็อยู่ด้วยอ่ะ
แต่ตอนนี้คุณแม่มันนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
อ้าว ก็มาต้อนรับพวกแกไงเล่า
ถ้างั้นผมขอไปเยี่ยมนายอาทิตย์นะครับ
เออไปเร็ว
วิไปด้วยค่ะ
นี่ รีบไปรีบกลับล่ะเดี๋ยวก็ไปงานเลี้ยงไม่ทันหรอก
รอด้วยสิพี่เว จะรีบไปตามควายที่ไหน
พี่ใจร้อนน่ะ อุ้ย
<laughs> นี่ รู้นะว่าใจร้อนเรื่องอะไรอ่ะอิจฉาพี่อาทิตย์ใช่ไหมที่ยานีเช็ดตัวให้
โธ่รู้แล้วยังถามอีกคุณย่านะคุณย่า แหมตัวเองแก่แล้วนึกว่าคนอื่นหมดไฟว่าตัวเองไงฮะ รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกับน้ำมันกับไฟอยู่ด้วยกันที่ไหนเล่า
ป่านนี้ลุกไปแล้วมั้ง
ฮะอะไรลุก
<laughs> ก็ไฟนะสิพี่เวคิดว่าอะไรล่ะ
โธ่เว้ย
รอด้วยสิพี่เว รอด้วย
อุ้ย อี กินแล้วเธอเป็นเด็กไปเลยน่าเกลียด นี่ เดี๋ยวป้อนฮะ
อย่าลำบากเลยครับผมทานเองได้
ไม่ต้องห่วงนะ ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เอาปาก อ้าว
โอ้โห ถึงกับหยอดน้ำข้าวต้มกันเลยเหรอคะพี่อาทิตย์
อ่ะพี่แววิ
น่าอิจฉาคนป่วยจังเลยนะ
อยากจะป่วยบ้างนะครับคุณเว
แล้วถ้าป่วยแล้วมีคนดูแลอย่างเงี้ย ก็น่าป่วยบ้างหรอ
เออ น้องนีจ๋า แล้วถ้าเกิด พี่ป่วยอย่างนี้บ้างแล้วน้องนีจะดูแลพี่ไหม
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะ
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
มาค่ะเดี๋ยวบีป้อนข้าวให้นะคะพี่อาทิตย์ พี่อาทิตย์อ้าปากสิคะอ้าวทานอีกคำนะคะจะได้หายไวๆนะคะอ้าปากค่ะ อ้าวเก่งจังเลยค่ะ อีกคำค่ะนะคะ
อ้าวไปไหนมาล่ะครับคุณหนูนี
ไปส่งพี่แวกับยายวิมาค่ะ แล้วนั่นอะไรคะนั่นน่ะ
อ๋อยาต้มสมุนไพร เนี่ยนะ ถ้าหากนายอาทิตย์กินยาฝรั่งไม่หายอ่ะบางทีไอ้ยาต้มสมุนไพรของผมนี่ก็อาจจะช่วยได้
แล้วไอ้ยาเนี่ยมันขมเหมือนตอนที่ลุงเกรงต้มให้นีกินเด็กๆว่าคะจำได้นะว่านั้นขมปีเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้แหละปียิ่งกว่านั้นอีก 3-4 เท่าตัวเลยล่ะคุณหนูนีอ้าวไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูสิ
อุ้ย เป็นไงล่ะ
นี่ คุณเอาอะไรมาให้ผมกินเนี่ย
ยาดีก็ต้องขมเป็นธรรมดาแหละ
แต่นี่ต้องไม่ใช่ยาของหมอแน่ๆ
ใช่สิคะ คุณหมอเกรงยังไงล่ะ ยาเนี้ยนะเป็นยาหม้อที่เคี่ยวจนได้ที่ลุงเกรงบอกว่ากินสัก 4-5 หม้อก็หายนี่แค่ชามเดียวยังไม่หมดเลยอ่ะกินให้หมด
มันขมจริงๆนะ
นายอ่ะเจอความหวานของแม่ทองประสีมามากแล้วหัดขมซะบ้างสิ
ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับแม่คนนั้นนะ
นายนายนาย นาย ยุ่งแล้วนาย
อะไรตอด
แต่เท่าสิงห์ทองอ่ะพ่ออย่าทำภาษีอ่ะพาผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจมาพบคุณย่า สงสัยจะมาจับนายข้อหาข่มขืนลูกสาวเขานะครับนี่